Cat Sitter
สิ่งของในบ้านที่อาจเป็นอันตรายต่อแมวของคุณ สิ่งที่ไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นกับเจ้าเหมียวของคุณได้ เราควรระมัดระวังอันตรายจากสิ่งของต่างๆภายในบ้าน การเก็บสารที่อาจเป็นพิษให้ห่างมือจากน้องเหมียว และการทำความสะอาดคราบพิษที่เลอะอยู่ในทันทีนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นิสัยรักอิสระของน้องเหมียวนั้น เขาจะชอบอยากรู้อยากเห็นสิ่งแปลกปลอม ดังนั้นเขาก็อาจทำอะไรต่างๆซุกซนตามภาษาของเขา โดยเฉพาะเวลาที่เขาอยู่บ้านคนเดียว แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็มีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดที่เข้มแข็งเช่นกัน ดังนั้นเขาจะระมัดระวังสิ่งต่างๆที่เขาไม่คุ้นเคยมาก เราได้รวบรวมสิ่งต่างๆที่อาจเป็นอันตรายต่อน้องเหมียวในบ้านมาให้คุณนั้นได้แก่ 1. สารพิษต่างๆ การเก็บสารพิษที่อาจเป็นพิษให้ห่างจากมือของน้องเหมียว และการทำความสะอาดคราบพิษที่เลอะอยู่ในทันทีนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นอกจากนี้คุณควรพึงตระหนักอยู่เสมอว่า แม้ว่าบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมองว่าไม่เป็นอันตรายนั้น แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตต่อน้องเหมียวของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็น 1. ยาฆ่าแมลง 2. ปุ๋ย 3. ผงซักฟอก 4. พืชมีพิษชนิดต่างๆ และ 5. สารป้องกันการแข็งตัวของน้ำ แค่เพียง1ช้อนชา ก็อาจทำให้ไตของน้องเหมียวนั้นเสียหายได้เลยทีเดียว 2. ยาสามัญประจำบ้านที่พวกเราใช้กัน ยาที่ใช้กับคนนั้นไม่เหมาะที่จะใช้กับแมว ดังนั้นให้ยาน้องเหมียวโดยเฉพาะตามที่สัตวแพทย์กำกับมาเท่านั้น ปกติแล้ว ยาสามัญประจำบ้านต่างๆในตู้ยาของคุณนั้น มียาบางชนิดที่อาจเป็นอันตรายต่อน้องเหมียวได้ ซึ่งยาเหล่านี้ได้แก่ 1. พาราเซตามอล ยาสามัญที่มีกันทุกบ้านนี้มีพิษ เป็นอันตรายต่อน้องเหมียว 2. ยาที่มีสารทำให้ตื่นตัว อาจทำให้น้องเหมียวชักได้ และ 3. สเปรย์ดับกลิ่นหรือเจลต่างๆ อาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้ 3. ควรวางแผนให้ปลอดภัยไว้ก่อน การทำบ้านให้ปลอดภัยสำหรับน้องเหมียวนั้น สามารถทำได้หลายวิธี เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถสำรวจพื้นที่ในเขตแดนของเขาได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำนั้นได้แก่ 1. หมั่นระวังไม่ให้น้องเหมียวปีนไปหาหน้าต่างที่เปิดอยู่ หรือออกไปข้างนอกทุกครั้ง ควรหมั่นสำรวจประตูหน้าต่าง ควรปิดให้สนิทอยู่เสมอ 2. ปิดฝาเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าอยู่เสมอ 3. เก็บของมีคมเช่นมีดกรรไกรหรืออุปกรณ์เย็บผ้าให้มิดชิด 4. เก็บถุงพลาสติกให้มิดชิด 5. ระมัดระวังอย่าให้มีสายไฟเปลือยอยู่ในบริเวณที่น้องเหมียวอยู่ และ 6. พยายามเก็บของที่แตกหักได้ง่าย เช่น แก้ว จาน ถ้วย เครื่องชามดินเผาหรือเซรามิกไว้ให้ดี
ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของ Cat Sitter ด้วยนะครับ